การเดินตามรอยพ่อเนี่ยมันดีอย่างไรครับพ่อ
ดีครับแม่นแม่นแม่นไผวางในกระสามผมว่าดีเลยล่ะเพราะว่ามันบ่อืดบ่อืดบ่อยากปลูกเกียบเกียบสุแนวให้ว่ามีแน่บ่อยากบ่ได้ซื้อครับมีแต่ได้ขายที่เฮาเฮาอยากหยังเฮาก็ได้เรียกกินพ่อเพิ่นทงงานไว้ยี่สิบสามข้อโดยมาผมก็จี้เอาข้อข้อที่เก้าล่ะครับข้อที่เก้าเพิ่นว่าทำอะไรให้ง่าย
ครับ มัน ได้ขายไปจักบาทแล้วครับปะนี้
ได้ไปขายได้ร้อยห้าสิบสี่กิโล
เฮ็ดเกษตรนี่ดีคักแม่นบ่ครับ
ดีครับตามรอยพ่อบ่จนครับบ่อึดกิน
บ่อึดกิน
ครับมีแต่ขายเป็นตาอยากให้พี่ให้น้องเฮ็ดผู้ใดคิดว่าอยากเฮ็ดแบบพ่อเพียงแบบสำบายๆเฮ็ดเลยครับผมแนะนำให้เฮ็ด
บ่อึดกินแน่นอน
ครับบ่อึดกินแน่นอนครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรกิจพอเพียงนะครับของบ้านแค้นใหญ่นะครับตอนนี้อยู่กับคุณพ่อนะครับเกษตรกรตัวอย่างครับคุณพ่อซอยแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพออวนสารจันทร์ครับเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านชั้นใหญ่ตำบลชั้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนี่แหละครับก็ได้เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงมาหลายปีแล้วล่ะครับได้แต่พ่อสอห้าสิบเริ่มเริ่มเฮ็ดครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเสกคุณพ่อนะครับพาชมสวนนะครับว่าในสวนเฮานี่มีการปลูกอหย่างแน่นะครับแล้วก็
ครับ ครับครับ ก็เริ่มต้นก็โดยมากมันก็จะมีหมู่ที่ปลูกแล้วกินได้ก็ปลูกแน่ส่วนแนวล่ะครับเออก็มีพวกแก้วมังกรพวกทับทิมพวกเดือนนางทั้งที่แหละครับนี่คือเห็นนี่แหละครับนี่ทับทิมครับเดือนนางสะไซหน่อไม้ครับ
อืม เริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ผมเริ่มเห็ดมาแต่พศห้าสิบครับแต่ว่า
คือคือได้มาเริ่มเฮ็ดแบบจริงจังครับ
อยากช่วยเหลือตัวเองไหมครับให้มันมีกิน
ครับ
ครับมันนี่ก็เลยปลูกที่แรกเอาเจ้าของไก่โตเขามาปลูกก่อน
อืม
บ่ได้คืออยากรวยอยากหยังมันเถอะ
ครับ
เอาของไก่ตัวมาปลูกปลูกตั้งแต่ตะไคร้ขิงไข่หัวคาแม่นไหมล่ะครับปลูกบักพริกบักพายบักน้ำเต้าพวกนี้พวกพวกที่มันกินได้นะครับผมก็หาไปมาปลูก
อืม
ปลูกเรื่อยๆครับปลูกจังที่แหละครับเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ครับ
บ่ให้อึดกิน
ก็คือปลูกทุกอย่างเลยเนาะ
ครับปลูกนี่เกือบเกือบตัวแนวแหละครับของอีสานเฮา
แนวใดกินได้นี่ปลูกหมด
ครับปลูกเกียบเกียบสุแนวให้มันมีแน่บ่อยากบ่ได้ซื้อครับมีแต่ได้ขายครับ
ครับ มัน อืม
โดยมากที่บ่ค่อยได้ซื้อมีแต่ได้ขายปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับบ่แม่นว่าสิปลูกแบบหลายๆจนขายบ่ได้วะนะ
ครับ
ครับ
สวนเฮานี่มีการจัดสรรพื้นที่หรือว่าแบ่งพื้นที่จั่งใดครับพ่อ
ครับเนื้อที่อยู่นี่มีสิบเอ็ดไร่ครับผมก็แบ่งปลูกหน้าฝนแน่หน้าแล้ง
อืม
ทางหนาแรงก็จังอยู่เดี๋ยวนี้ก็สิมีทาง บ่แม่นเทิงโพนครับผมปลูกบ่มีโน่นเหมือนไร่นา
ครับ
แตงกัวแตง ข้างบักแซงบักบวบอยู่ทาง ทางหลุมครับทางหลุมมี
อืม
ทั่วดิน แถวเทิงโพนก็สิมีบักมะละกอกล้วย ครับคือเห็นนี่แหละครับ
จังบ่อน้ำข้างๆนี่จักพื้นที่ประมาณเท่าใดครับบ่อน้ำข้างๆนี่
ครับมีที่แหละครับ บ่อน้ำบ่อนี่ก็ที่กว้างประมาณยี่สิบเมตรครับยาวประมาณจากสี่สิบเมตรนี่แหละมั้งบ่อนี่
บ่อนี่เอาไว้ใช้อิหยังครับหลัก
บ่อนี่ไว้ถ้าพักน้ำครับสูบน้ำบาดาลพลังแสงอาทิตย์ขึ้นมาก็มาพักไว้นี่ครับบัดนี้ก็สูบนี่หดสวน
ๆบ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยเด้อเนาะ
บ่อก็บ่มีไฟฟ้าครับ
อืม
การเขาบ่พักน้ำมันสิเป็นเกลือ
ครับ
มันสิขาวออกโลกเลยมันก็สิบ่งามครับก็เลยพักของเพราะว่าผมใส่มาหลายปีแล้ว
ครับ
คันด้วยมากแต่ปีแรกไปฮอดปีที่สามที่สี่นี่บ่บ่บ่พักก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ของตรงพักของผมคันบ่พักนี่มันสิเป็นเกลือ
มันดีจั่งใดครับพ่อมาเฮ็ดเกษตรหรือว่าเฮ็ดแบบผสมผสานจั่งซี้
ดีเลยครับบ่ได้ซื้อกินครับมีแต่ได้ขาย
อืม
<laughs> ที่เฮาเฮาอยากหยังเฮาก็ได้เรียกกิน
ครับ
เรียกกินเลยครับ
อยากหยังก็ปลูกกินล่ะติ
ครับกินหมดได้หมดพุ่นแหละครับจังช่างพี่แล้วก็กอไผ่ครับนี่กอไผ่ห้าสิบกอผมปลูกไว้นี่พอหน้าฝนก็ได้ขายพร้อม
ครับ
ทั้งได้กินทั้งได้ขาย ลงไปทางพุ่นแม่นทั่วดินครับพุ่นทั่วดินกำลังปลูกกำลังเอาหญ้าอยู่ครับเดี๋ยวนี้ทาง นี่ฝากกอไผ่ไปนี่มันทั่วดินครับทางนี้
อืม แต่กี้เฮ็ดอาชีพอิหยังครับพ่อหรือว่า อั่น เฮ็ดปลูกพืชเชิงเดี่ยวจั่งซี้บ่แต่กี้ก่อนหน้านี้
แต่กี้ก็ หาขายงัวขายควายคือหมูนี่แหละครับ
อืม อาชีพนั้นมา
เดี๋ยวนี้มาหมดมีดินเลยครับเดี๋ยวนี้ ไม่เกษตรเบิดมีดิน
อืม
เฮ็ดถูแนวไร่ได้ก็ พออยู่ได้อยู่หรอกครับบ่บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดเกษตรเพราะว่า เป็นหยังกล้วยจังซี่ก็อยู่บ้านผมก็มีร้อยกว่าต้น มันก็สิออกเรื่อยอยู่กล้วยก็ได้เทียละ
ครับ
สี่เคี้ยเทียละห้าเคี้ยตัดแต่ละเทียก็ หลายเงินอยู่ครับ กล้วยอยู่นี่ก็สิประมาณร้อยกว่าต้นเนี่ยที่จะว่าอยู่หน้านี่บ่ต้นงามคืออยู่บ้านครับอยู่บ้านมัน น้ำพอ อยู่บ้านผมก็ปลูกคือกันปลูกกล้วย
อืม มื้อมื้อหนึ่งนี่ครับ การเก็บผักไปขาย
ครับ
ประมาณจักบาทครับพ่อ
มันมันบ่ได้ซุมื้อเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่บะมือจังมือนึงก็ได้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยมือก็ได้เจ็ดร้อยแปดร้อย
มื้อได้มื้อบ่เนาะ
ครับมือบ่ได้ก็มีครับห้าลังมือก็ได้ร้อยห้าลังมือก็บ่ถึงร้อยจังบักหอยจังซี่โลละห้าสิบบาทจังซี่คันเฮามือใดเฮาได้สองโลมื้อวานก็ได้สองโลอยู่เมื่อก่อนก็ได้เจ็ดโลครับเมื่อก่อนอันนี้นี่ผมก็ปลูกเป็นบักเขียเขี้ยบักหยังแหละครับนี่คู่นี่
ครับ ครับเดี๋ยวยางให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ก็คือ มีความสุขนะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับดีครับดีดีครับ
มันบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะ
เพราะว่าเฮาปลอดสารครับบ่ค่อยผมบ่ค่อยใส่สารแมลงบ่บ่ค่อยใส่ครับ
บ่ใส่สารไล่แมลงเนาะ
ผมสิใส่แต่น้ำหมัก น้ำหมักสะเดา
อืม
พวกไรแมลง
ครับ
แล้วก็น้ำหมักไอ้ ที่นอกกล้วยที่มาสีดให้มันงาม
ครับ
ของผมบ่ค่อยงามเด้ซ้ำนี่แหละครับมันบ่ค่อยงามดอกแต่ว่ามันออกหน่วยออกผลมามันดี
อืม
เนี่ยแต่บักเขียบก็ยังเป็นหน่วย ผมลิยอดมันครับ หูดตัวจ้วกออกมันก็ติดแล้วนี่ ได้สองหน่วยสามหน่วย ตัวนั้นเป็นแปดสิบ
ครับ
บักเขียบผม
มะเขือเทศนะครับบักเคีย
นี่บักเขียเทศครับบักเขียเทศเป็นบ่มีบอลบวกกับเขียเทศนี่
อืม
หลายหลาย ราคาก็บ่มีบ่คือหรอกครับแต่ว่าดกคัก นี่
ครับ
พุ่น
ปาด
เขียเขียเขี้ยบักเขียเทศ บ้านเฮาเอิ้นบักเลียน
หมักเลียนครับ
บักเลียน
ไทยสารคามเกินหมักเลียน
อันนี้หมาหมูอินเดียนี่ครับนี่
นี่นะครับสวน
อันนี้หมาหมูอินเดียที่หัวหน้านี่ นี่หมาหมูอินเดียผมมาปลูกแซมไว้
อืม
ยังสี่แหละครับเนี่ยบักงูงิ้วสิ บักงูงิ้ว
การ
บวบงู อันนี้มันหมาหมูอินเดียครับ
ครับ
นี่หมาหมูอินเดียต้มกินแซ่บๆดีหัวหน้า
อืม
เพื่อบักบวบงูไง
ครับ ผมไง
ปลูกไว้ปลูกไว้สุแนว นี่นี่หมาหมูอินเดีย
ครับ การเดิมตามรอยพ่อเนี่ยมันดีอย่างไรครับพ่อ
ดีครับแม่นแม่นแม่นไผ่วางในกระสามผมว่าดีเลยล่ะเพราะว่ามันบ่อืดบ่อืดบ่อยาก หญ้างัวหญ้าควายจังซี่มันเกิดขึ้นมาก็เกี่ยวไปให้งัวให้ควายได้
อืม
แต่ว่าเฮาก็ปลูกแซมไปนำมันครับผู้จังหนึ่งว่าบ่เห็นมีหญ้าบ่แม่นผมว่ามันไปคนละแนว ก็คือหัวหน้าเห็นเนี่ยเนาะบางทีแหม จังบักน้ำบางทีมันก็ขึ้นมาได้มันก็เป็นหน่วยได้ครับนะ
ครับ
จังน้อยเฮาก็กินได้จังซี่ จังซี่มันเถอะเนี่ยจังบักบวบมันเนี่ยจังซี่ มันเป็นมันขันในมันแจ้มาผมก็เอาในมันไว้แต่ไปแจกพี่น้อง
อืม จังสี่หน่วยจังสี่ไปขายไสเนี่ยครับ
เนี่ยบักฮุ้งสิครับบักฮุ้ง
จังจังสี่ไปขายไสเนี่ยครับ
โอ้เนี่ยโลสิบบาทครับ
อืม
ว่าจะมีเอาไปส่งแม่ค้าอยู่บ้านเฮาเนี่ย
ครับ ก็ได้
ขันเฮาไปขายเองเนี่ยหลายก็นั่น
ก็ได้ขายเนาะ
แต่ว่าเฮาส่งเขาเจ้าเลย
มันก็
โลสิบบาทย่ำย่ำ
ทุกอย่างในสวนมันก็เป็นเงินหมดนะครับเนาะ
เป็นเงินหมดครับ
คันเราขยันเก็บขยันหยังก็ได้เงินหมด
นี่ นี่จังบัก มะละฮุงสิมันกับมะละกอนี่ บักกอมะละกอเฮิมสิผมด้วยมากผมขายเฮิมเลย
ครับ
หน่วยยังสี่กับหน่วยยี่สิบห้าหน่วย
อืม
สามสิบขันมันเฮิมมันเถอะ
ครับผม
แต่ว่าขันบ่เฮิมก็ ก็บ่นั่น โดยมาขายเฮิมแหละบ่ฮุ้ง
ครับ
มันเลยขายดีกว่ากัน ผมเฮ็ดตามรอยพ่อครับเพราะว่า พ่อเพิ่นทุ่งงานไว้ยี่สิบสามข้อ กะ โดยมาผมก็เกี่ยวข้อข้อที่เก้าแหละครับ
ข้อที่เก้าหมายความว่าจั่งใดครับ
เพิ่นว่า ข้อที่เก้าเพิ่นว่าทำอะไรให้ง่าย
อืม
เพิ่นว่า นี่บักฮุ้งครับตัวนี้บักฮุ้งตัวนี้ ผมไปได้สูตรมาหัวหน้ามาเบิ้งครับนี่ บักฮุ่งตัวนี้ที่แรกมันบ่เป็นหน่วยเด้ครับนี่ มีแต่ดอกครับ ดอกตั้งแต่พี่
ครับ
ผมหูดดอกออกเบิดเลย แล้วผมเอาไม้มาตอกสอดเลยครับ เปียสอดพี่เลยโซโวเลย ล่มพานไปนี่ได้สบาย
อืม ครับ
หน่วยติด บักเป็นปุ่มเป็นงนเลย
มันดีอย่างไรครับการตอก
มันมันบ่เป็นหน่วย
เหลี่ยมเข้าไปเนี่ย
ที่แรกมันเป็นแต่ดอกดอกเขาเอิ้นบักฮุงทีล่าลีล่าบ้านเฮาไหม
อ๋อ ครับ
บัดนี้ผมก็ได้ได้ไปสูตรมาจากสกลนครเนาะ ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดมา ตอกเด้อเพิ่นก็ดึกเลย
อืม
ตอกสอดโซโบล่มพัดได้พันเลย
บ่ตายเนาะครับ
ติดมาเป็นปุ่มเลยครับนี่แหละนี่นี่
อืม
คือเห็นนี่แหละครับ ติดเป็นปุ่มเลย กะผู้ใดอยากกะ ถ้ามีก็ให้เฮ็ด
อืม
มันสิเป็นหน่วยครับนี่ตรงเนี้ย
ครับ
เนี่ยเป็นปุ่มเลยนี่เป็นหน่วยเลยผมเงือดไหลไก่ อันนี้สูตรหนึ่งอีกครับนี่
สูตรอิหยังครับอันนี้
สูตรนี้ว่าเป็นหน่วยคือกัน
ครับ
ต้นเฮี้ยงกันนี่นี่ ผมเลยตัดเคิงตัดเคิงกับผ้าซี ผ้าซีเอาไม้ค้ำไว้
ภาษี
วันนี้มันแตกขึ้นมาเลยผมเลยเอาไว้ซีแหนงเลย
อ๋อ ครับ
กำลังเป็นดอกแล้วครับนี่บัดนี้เป็นดอกจักสิติดบ่ติดสูตรนี้มัน
ครับ
แต่ว่าสูตรนั้นผ่านแล้ว เป็นหน่วยบักฮู บักฮูบักแข้งบักแข้งกิโลยี่สิบห้าบาทครับนี่เพราะบ่ตกราคา บักแข้งเก็บเก็บไปส่งให้เจ้าโลยี่สิบห้าบาท
อันนี้ก็ได้ขายอีกอันนี้ อืม ข้างล่างนี่เป็นอิหยังก่อ
บักแข้ง ฮะ
ผักกาดขาวบ่ครับนี่
พักอันนี้พัก
สลัด
สลัดครับอันนี้พักซี่เล่าซี่บ้านเฮา
ผักชีลาวอืม
ซี่บ้านเฮาเนี่ยนะครับ
บ่อึดบ่อยากมานี่เนาะ
ครับพี่น้องบ้านอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นบ่มีเฮ็ดอาหารเพิ่นก็มา ห้าบาทสิบบาทก็เก็บให้เพิ่นไป
ครับ
ครับผู้อย่างหนึ่งก็มาขอก็ให้ แต่ว่าบักแข้งนี่ดีครับบักแข้งนี่ราคายี่สิบห้าบาทบ่หลุด บ่คือแนวอื่นแนวอื่นสิบบาท
ขายอั่นกิโลหรือว่าขายจั่งใดครับ
คันเอาไปส่งเขาเจ้ากับกิโลครับ
อืม
แต่บ้านพี่น้องซื้อมากินก็เอาเป็นถุงแล้ว
ครับ
จน ให้จนพอใจ
น้องนี่เลี้ยงอิหยังแหน่ครับบัดนี้
ปลาครับ
ปลาชนิดใดครับ
ปลาอยู่นี่ สิบเอ็ดสายพันธุ์ครับผมไปเอาอยู่ กรมประมงเพิ่นมาเพิ่นมีเท่าไหร่พันผมเอาแนวละร้อยแนวละร้อย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เอามาให้อีก
ครับ
เพิ่นเอามาเพิ่นก็เอามาลงผมก็ลงมานี่แหละครับอยู่นี่ปลาหลายอยู่นี่ครับแต่ว่ามื้อนี้บ่มีหัวอาหาร
อืม
หัวอาหารเบิด
อันนี้เป็นฟางเนาะครับ
ฟางเอาให้มัน
ฟางเลี้ยงปลา
น้ำมันดี ครับ
ปลากินได้เนาะ
ครับให้มันให้ให้น้ำมันดีสิครับเอาฟางลงสองสามมัดนี่มัด
อืม
ปลาหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหัวอาหาร
ครับ
<laughs> หัวอาหารเบิด ครับ
อันบ่อน้อยๆนี่บ่ออิหยังครับนี่ข้างๆกันนี่
อันบ่นี่เลี้ยงปลาดุกครับนี่
ปลาดุก
ปลาดุกผมลงปลาดุกสองพันตัว
ปลา
บ่อนี่ ก็กินนะครับ
นี่บ่ครับ
เทิง
บ่อปลาดุกครับ
เทิงตึกกินเทิงตึกขายว่าจะมีผู้อยากซื้อก็ขายให้เพิ่น
อืม
มีผู้ซื้อก็ ให้พี่น้องกินไปครับตึกขึ้นมากก็ได้แค่ละ มีสิบสามสิบตัว
ข้างบ่ออิหยังนี่ครับบ่อข้างๆนี่
อันบ่อนี่เลี้ยงกบครับเจ้าเดือนใกล้เบิดแล้วล่ะผมลงสองพันโตแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใกล้เบิดแล้วเพราะว่ามันถึงฤดู
เลี้ยงกบ
กบ
อืม
นี่เลี้ยงสองพันตัวกับพี่น้องเพิ่นก็มาซื้อเอาก็ขายให้เพิ่นไปโลละร้อย
ครับ
ที่มันเหลือเฮาก็
เก็บกินเด้อ
ให้ว่าสองพันตัวก็ม่มปีเพิ่นละ
ครับ
เพราะว่าโดยมากก็บ่ค่อยเอาไปขายปานไหนมันเถอะ
อืม
ครับโดยมากบ่ค่อยขายปานใด
อิหยังครับนี่หอยบ่
อันนี้บอกผมถือขึ้นมาผมเอาปลามาไว้นี่ไหมอันนี้ปลาเฮ็ดกินหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
อันนี้หมูนี่แม่พันธุ์มัน
นี่พัน
ว่าจะเฮ็ดแม่พันธุ์
อ่ามีตัวอ้วนบ่นี่
<laughs>
ครับ บอกได้เลยนะครับว่ามีสุอย่างครับ
เป็ดก็มีครับ เป็ดก็มีครับ
เป็ด
เป็ดมีเป็ดแม่อยู่เจ็ดตัวครับเป็ดผู้สองตัว
เป็ดอีหยังครับนี่
เลี้ยงไว้ถ้ากินไข่ให้หลานยามไข่
อืม
ให้หลานยามไข่ครับ
อันนี้ก็เป็นฟาร์มเป็ดนะครับ
ครับอันนี้เลี้ยงเป็ด
เป็นโซนเลี้ยงเป็ดเนาะครับเนาะ
เลี้ยงเป็ดต่อไปมันเลี้ยงหอยครับ เนี่ยต่อไปทางวีมันหอย
อืม ครับ
ไปทางวีเลย
เป็ดนี่ขายยังไงครับนี่
เป็ดผมผมไม่ได้ขายหรอกครับเนี่ยผมเลี้ยงไว้แต่กินไข่มัน
อืม
มีเป็ดผู้อยู่สามตัว
ครับ
สี่ตัว เป็ดผู้สี่ตัวเป็ดแม่เจ็ดตัว เลี้ยงแต่กินไข่มันครับ
อันนี้อย่างหอยสิครับ
กับหอยครับ
หอยอิหยังครับ
ย่างไปบุญเลยหัวหน้า
นะสิย่างไปครับ
ครับ นี่เลี้ยงหอยขันคู่หน่อยๆหนึ่งว่าท่านได้เห็ดคู่ไง หอยเชอรี่ครับ นี่มีแต่หอยเชอรี่เบิด
อืม พาดหอยลายตัวนี้
แพรครับมันแพ้แพร
นี่บ่ครับแม่นบ่ครับ
แมนครับแมนนี่แหละหอย
อ๋อจับเบิ่งจักตัวนะครับพ่อ
นี่ครับหอย นี่แหละครับมูนี่มูนี่แหละขายครับทำนี่แหละขาย
นี่ ขายบาทซ้ำนี่
กิโลห้าสิบบาท
พาด
ครับกิโลห้าสิบบาทครับมูนี่มันน้อย มูนี่มันน้อยนี่บ่ขาย มูนี่
อืม
มูนี่มันหลายอยู่ดิครับ
เลี้ยงยังไงครับหอยนี่
ก็เอาเอาดูดน้ำใส่นี่แล้วก็เลี้ยงบัดนี้เอาหัวอาหารปลาดุกเลี้ยงวานยามมื้อแลง
ครับ
หัวอาหารปลาดุกวานครับมูนี่มันแมนเมิดนี่
อืม
หลายอยู่ดิครับว่ามันหน่อยดิหอย
ครับ
นี่สิ
เดี๋ยวเบิ่งนี่ก็หลายอยู่ครับ
ครับหลายอยู่ อันนี้บ่อนี่ผมเฮ็ดพันธุ์ตัวครับนี่ ผมมูมูหน่วยใหญ่มาเฮ็ดพันธุ์เอาไว้นี่ หัวหน้ามาทางพี่ครับ มูนี่เฮ็ดพันธุ์ ให้มันบ่อนี่มันเถอะ
ครับ
นี่มูใหญ่ๆมูมูใหญ่ๆเฮ็ดพันธุ์ หน่วยใหญ่ มันพี่เขียนว่าพุ่นนี่ครับ งับบ่ลงมันพี่
อืม
อันนี้ผม ยุดยุดใต้นี่แหละบ่หน่อยหอย ตัวนี้ผม
ครับ
เวลา เวลาผมไปเอาไข่มันมาไหม
ครับ
เอามาแต่หมออื่นผมเดี๋ยวมาไว้นี่
ครับ
นี่ไว้กระซ่านี่จะบ่ถึงน้ำนี่ครับนี่ บ่ถึงน้ำมันเถอะนี่
เป็นหยังครับคือบ่ให้มันถึงน้ำ
มันมันบัดนี้มันสิแก่โตมามันไข่ออกมามันสิบ่ มันสิบ่ตัวขาวแล้วมันก็สิขูลงไปนี่มันก็สิ
อืม
จับขึ้นมามันก็สิเป็นเป็นเป็นน้อยๆไหมครับ
ครับ จังอันนี้กับ
เนี่ยเนี่ยมัน
แมนบ่นี่ครับนี่โอ
แมนเมิดค้รับแมนเมิด
นี่นะครับ
หอย
ค้อนยกค้อนเหนียวนะครับพ่อ
มันจับขึ้นแมนหมดแล้วครับ
โอ้บักหลายเลยครับอันนี้
พุ่น นะครับมันจับ
นี่นะครับ
เอาไม้ให้มันจับซื่อๆครับ
ขายได้จักร้อยแล้วครับที่นี่ ได้เฉพาะหอยนี่ตั้งแต่ขายมาทั้งหมดนี่
จะ ตั้งแต่หอยแต่ผมให้เลี้ยงมานี่ เลี้ยง จะเขาพรรษาแล้วมานี่แหละครับ
ครับ
น้ำหงผมก็เลี้ยง หมูตวงที่เห็นมาเห็ดพันธุ์มันยังไข่หลาย
อืม ได้ขายไปจักบาทแล้วครับป่านนี้
ได้ไปขายสะได้ร้อย ห้าสิบสี่กิโล
ร้อยห้าสิบสี่กิโล
ครับ
ห้า
แต่กิโลละสี่สิบบาทอยู่ร้อย
ครับห้าร้อยหกพันแล้วต่อกัน
สี่ สี่สิบสาม
งั้นว่าครับ
โลสี่สิบบาทได้ร้อยสี่สิบสามโล ตั้งแต่ร้อยสี่สิบสามมาหอร้อยห้าสิบเจ็ดนี่แหละโลห้าสิบ
อืม
ได้สิบกิโลละ
ก็ห้าพันกว่าบาทแล้ว
โลห้าสิบ ผมก็ขึ้นราคา ครับ
อืม
บ่อนนี่มันให้แพร่พันธุ์มันไข่ครับนี่ แพร่แบบนี้พวกผมก็มาเก็บหน่วยหน่อยมันออก
ครับ
หน่วยหน่อยมันออกไปทางคุณ ที่แหละหน่วยหน่วยใหญ่ที่เห็ดพอพันธุ์
อืม
รุ่นนี้เห็ดพอพันธุ์ครับ
ครับ
บ่บ่จับขายมันเถอะ ขันรุ่นใหญ่จับเขามานี่ให้มันเป็นพอพันธุ์ทั้งสี่
สุดท้ายแล้ว
ครับ
ถามนะครับวันนี้สุดท้ายแล้วเฮ็ดเกษตรนี่ดีคักแม่นบ่ครับ
ดีครับ ตามรอยพ่อ
บ่จนบ่จน
บ่จนครับบ่อึดกิน
บ่ บ่อึดกิน
ครับมีแต่ขาย มีแต่ได้ขายบ่ได้ซื้อ
ครับ
ดีครับ เป็นตาอยากให้พี่ให้น้องเฮ็ด ผู้ใดคิดว่า อยากเฮ็ดแบบพอเพียงแบบสำบายๆเฮ็ดเลยครับ ผมแนะนำให้เฮ็ด
บ่อึดกินแน่นอน
ครับบ่อึดกินแน่นอนครับ มีสูแนว
ครับ
เพราะว่าเฮาเลี้ยงสูแนวมีสูแนว อยากให้พี่น้องเฮ็ด แบบเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เพราะว่าเฮาสิได้อยู่ดีสำบาย บ่ได้ ปลอดภัยเรื่องสารพิษ
ครับ
บ่ใส่ครับเดี๋ยวนี้อยู่นี่ของผมสิใส่ตั้งแต่น้ำหมัก สารสะเดา ฉีด คันฉีดดูก็บ่มีครับแต่ว่าคันบ่ฉีดดูคันเฮายากมันบ่ฉีดดูมันก็มีธรรมดา แล้วคันมันมีเฮาก็หาเก็บเอา
อืม
ยามคืนก็หาเก็บ บ่งอยู่นำบักพริกคันได้คันได้บ่งหลายเฮาก็ถิ่มลงให้ปลากิน <laughs> มันก็เลยดีไป
ครับ
พอดีกะ ผมก็มีน้ำพลังแสงอาทิตย์คือมื้อนี้แดดก็ไหลลวดๆเลยแต่มื้อนี้มันบ่แดดครับ
ครับ
<laughs> บ่แดดก็บ่ไหลดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับสำหรับการพาชมสวนนะครับ
ครับผม ครับครับครับ